สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่การรายงานสถานะโทรมาตรกรมชลประทานประจำวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ดิฉันสุภัตตา เลาหนะค่ะ
ผมอนันต์แสนทวีสุขครับ
เริ่มด้วยการรายงานสถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคกลางและภาคเหนือค่ะ โทรมาตรเจ้าพระยา และโทรมาตรลุ่มน้ำปิงตอนบน ขณะนี้ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวค่ะ โทรมาตรลุ่มน้ำยม สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 53% โทรมาตรลุ่มน้ำวัง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 47% โทรมาตรลุ่มน้ำสแกกัง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 67% โทรมาตรลุ่มน้ำวังทอง โทรมาตรลุ่มน้ำกก และโทรมาตรลุ่มน้ำคลองวังเจ้า สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 100% ต่อไปเป็นการรายงานสถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โทรมาตรลุ่มน้ำลำปาว สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 11% โทรมาตรลุ่มน้ำมูล สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 64% โทรมาตรลุ่มน้ำชี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 75% และโทรมาตรลุ่มน้ำเลย สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 100% ค่ะ
ครับในส่วนของลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะครับโทรมาตรลุ่มน้ำปราจีนบางปะกงสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 87% โทรมาตรลุ่มน้ำเพชรบุรีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 53% โทรมาตรลุ่มน้ำจันทบุรีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 27% และโทรมาตรลุ่มน้ำตลาดสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 100% ต่อไปเป็นการรายงานระบบโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกครับโทรมาตรลุ่มน้ำท่าจีนขณะนี้ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว โทรมาตรลุ่มน้ำแม่กลองสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 50% ในส่วนของภาคใต้นะครับโทรมาตรลุ่มน้ำท่าตะเภาสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 33% โทรมาตรลุ่มน้ำนครศรีธรรมราชสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 50% โทรมาตรลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและอู่ตะเภาสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 6% โทรมาตรลุ่มน้ำปราณบุรีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 66% โทรมาตรลุ่มน้ำตางปะเหลียนและโทรมาตรลุ่มน้ำตาปีสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี 100%
สรุปการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันนี้นะคะ สถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคกลางภาคเหนือ ลุ่มน้ำวังทองระดับเตือนที่สถานี TNWT 21 บ้านหนองแม่นา ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ระดับน้ำ 693.69 เมตร รทก.นะคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้การตรวจวัดระดับน้ำยังอยู่ในระดับปกติค่ะ ไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือน
ครับในส่วนของสถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้วันนี้การตรวจวัดระดับน้ำยังอยู่ในระดับปกติครับไม่มีสถานีใดอยู่ระดับเตือนครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้ากับผมและพิธีกรอีกท่านขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ